สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงปัญหาของเครื่องซักผ้านี้นะครับ เครื่องซักผ้านี้จะมี 2 อาการนะครับที่มีปัญหาก็คืออาการถังเตะนะครับ คือซักซักซักแล้วมันจะเตะถังดังมากนะครับ แล้วก็ทำให้เครื่องเนี่ยเติมน้ำไม่หยุด พอหลายๆรอบปุ๊บเครื่องก็จะหยุด แล้วก็ไม่ทำงานก็จะขึ้นเป็น error นะครับ อีกอาการหนึ่งก็คือ ซัก เครื่องซักได้นะครับ แต่ไม่ล้างแล้วก็ไม่ปัด นะครับ ทีนี้จะพูดถึงวิธีแก้ปัญหาก่อนนะครับ ก็คือตอนแรกเนี่ยผมก็นึกว่าตัวไอ้สปริงหิ้วถังเนี่ยมันเสียนะครับ ถอดออกมาดูก็ยังเป็นสภาพใหม่ดีนะครับ แต่ก็โอเค ลองซื้อสปริงมาเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนปุ๊บก็ไม่หายนะครับ ก็เลยลองไปค้นจากอินเทอร์เน็ตดูก็เลย รู้ว่ามีอีกปัญหาหนึ่งนะครับ ก็คือเราก็แก้ได้โดยวิธีการตรง ตำแหน่งที่วางหัวยึดสปริงนะครับ สี่มุมนี้นะครับ เนี่ยของเดิมที่มากับเครื่องใหม่ๆเนี่ยมันจะมีรอยจาระบีอยู่นะครับ แต่ตอนเนี้ยลองเปิดดูปุ๊บรอยจาระบีเนี่ยมันจะจางลงหรือหายไปนะครับ เหลือค้างไว้อยู่นิดหน่อย ผมก็เลยใช้วิธีคือเอาเนื่องจากตอนนั้นไม่มีจาระบีนะครับ ก็จะใช้พวก เขาเรียกว่าเป็น ผมใช้ซิลิโคนสเปรย์พ่นไปที่หัวมันแทนนะครับ จริงๆจริงๆจะใช้ สารหล่อลื่นอะไรก็ได้ อาจจะเป็นน้ำมันจักรหรืออะไรก็ได้นะครับ แต่ถ้าถามว่า ควรใช้อะไร ผมแนะนำว่าควรจะใช้ตามที่ผู้ผลิตเขาใช้มาแต่เดิมนะครับ ก็คือจาระบี ซึ่ง อาจจะต้องทาจาระบีใหม่ปีละครั้งอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ก็จะทำให้อาการเตะถังเนี่ย ลดลงอย่างเห็นได้ชัดนะครับ เพราะว่า ถ้าเราไม่ได้ทาตรงหัวยึดข้างบนนี่นะครับ สปริงข้างล่างเนี่ยมันทำงานได้ปกติก็จริง แต่ตรงหัวยึดเนี่ยมันแน่น มันก็จะทำให้เกิดอาการถังแกว่งได้ แต่ถ้าสปริงมันมีจระบีเคลือบปุ๊บเนี่ย ตัวหัวมันก็เคลื่อนได้นิดหน่อย มันก็จะลดอาการแกว่ง ได้อีกนะครับ ก็ทำให้ ลดอาการถังเตะได้นะครับ อีกสาเหตุหนึ่งก็คือหลังจากทาปุ๊บเนี่ยอาการลดก็จริง แต่ก็ยังมีเตะบ้างนิดหน่อยนะครับ อีกสาเหตุหนึ่งที่ผมพบเจอก็คือว่า ผมจะใช้ตัวนี้นะครับเป็นตัวช่วยในการซักผ้านะครับ ตามที่เขาโฆษณาก็คือ มันจะเป็นตัวที่ช่วยทำให้ลดอาการผ้าพัน แล้วก็ทำให้ช่วยขัดผ้าเหมือนกับเราเอามือซักด้วยนะครับ ให้ผ้าสะอาดขึ้น ซึ่งจะจริงหรือเปล่าเราก็ไม่รู้อะ แต่พอผม เลิกใช้ตัวนี้นะครับ อาการเตะถังก็หายไปเลยนะครับ ก็คือเหมือนกับว่าตัวนี้เวลาซักไปปุ๊บเนี่ยมันจะไปกองรวมกันที่หนึ่งแล้วเวลาปั่นเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดอาการเหวี่ยงทำให้เกิดอาการเตะถังได้นะครับ ก็ ถามว่า ต่อไปจะใช้ไหมก็คิดว่าคงไม่ใช้แล้วนะครับ ก็ คงไปซักแบบปกตินะครับ ทีนี้ก็คือ ปัญหาแรกก็จบไปแล้วนะครับ คืออาการถังเตะนะครับ สรุปได้ก็คือว่า ตรงหัวยึดถังหิ้วของสี่มุมนี่นะครับ หัวยึดไอ้สปริงหิ้วถังสี่มุมนี่นะครับ มันไม่หล่อลื่นมันฝืด มันก็เลยทำให้เกิดอาการถังเตะ แล้วก็ตัวนี้มันทำให้ เกิดอาการถังไม่สมดุลนะครับ ก็ไปเพิ่ม โอกาสให้เกิดถังเตะมากขึ้นนะครับ อาการที่2คือซักได้แต่ไม่ล้างน้ำไม่ปั่นน้ำนะครับ ตอนแรกผมก็นึกว่าตัว pressure sensor ที่อยู่ตรงนี้เสีย ก็ไปซื้อมาเปลี่ยนก็ไม่หายอีกนะครับ ก็คิดว่าตัว ข้างล่างที่มันต่อท่อไป กับก้นถังเนี่ยนะครับไอ้ตรงตัวรับ น้ำที่จะไปส่งสัญญาณกลับมาให้ตัว pressure sensor ตัวนี้นะครับ มันตันก็เลย เป่าเป่าเป่านะครับ โดยใช้ไอ้ ที่เป่าแบบบีบมือนะครับ เสียบเข้าไปที่สายยาง ถอดสายยางออกมาเสียบแล้วก็บีบบีบบีบอัดเข้าไปนะครับ ก็ดีขึ้นแต่ก็เป็นอีกนะครับ ผมก็มาสังเกตว่าเครื่องซักผ้าเนี่ย ถ้าผมซักเองนะไม่เคยมีปัญหาเรื่องซักแล้วหยุดเลยนะครับ หรือว่าไม่มีอาการที่ว่า ซักไปปุ๊บเนี่ยซักได้แต่ว่าปั่นแห้งไม่ได้นะครับ ไม่เคยมีอาการเลยนะครับ เพราะ แต่ทุกครั้งที่แม่ผมซักเนี่ยจะมีอาการแบบนี้เสมอเลย ทีนี้ผมก็เลยมาเปิดดูว่า โอ้ ตอนที่มันระบายน้ำหมดแล้วมันไม่ไปซักต่อเนี่ยนะครับ มันจะขึ้นเป็น error E73 หรือบางทีก็ E74 นะครับ คือมันค้างตรงนี้นาน คือไปไม่ไปต่อปุ๊บมันก็ขึ้นเป็น error นะครับ แล้วก็ไม่ซัก พอมาเปิดฝาดูนะครับ ก็เห็นว่าโอ้มีฟองจากไอ้ น้ำยาซักผ้าเนี่ยเยอะเลยนะครับ ผมก็เลยไปค้นหาจากอินเทอร์เน็ต ดูก็บอกว่าเครื่องซักผ้าไม่ควรใส่ น้ำยาซักผ้ามากเกินไป ผมก็เลยเปิดเป็นใช้วิธีแบบล้างน้ำแทน ไม่ใช่ไม่ เปิดด้วยซัก แต่ว่าไม่เติมน้ำยาซักผ้านะครับ แล้วไม่ใช่ล้าง แล้วก็มาปัด ปรากฏว่ามันทำได้ครับ ก็คือพอล้างปุ๊บฟองหมดปุ๊บมันปั่นได้ แล้วมาล้างน้ำก็ได้นะครับ ก็เลยสรุปว่านะครับ เนื่องจากใส่น้ำยาซักผ้ามากเกินไป ตรงฟองเนี่ยมันไปทำให้ตัวเซ็นเซอร์ที่มาต่อกับตัว pressure ของ เซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับ มันทำให้เครื่องเนี่ยนะครับ ไม่สามารถเช็คระดับน้ำได้ ทำให้เครื่องเข้าใจว่าไอ้ฟองเนี่ยไปเปรียบเสมือนกับว่ามีน้ำค้างในเครื่อง เครื่องมันก็เลยไปต่อไม่ได้ ทำงานต่อไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้น พอรู้ปัญหานี้ปุ๊บเนี่ย ก็แก้ง่ายๆนะครับ ถ้าใครเจอปัญหาแบบนี้นะครับ คือซักได้นะครับ แต่ล้างน้ำไม่ได้ ปัดไม่ได้นะครับ ให้ใช้วิธีซักเปล่าไปเรื่อยๆก่อน ครั้งหนึ่งนะครับ ซักเปล่าไปครั้งหนึ่งแล้วจากเดิมที่ล้างน้ำมัน2ครั้งนะครับ เราก็เปลี่ยนเป็นซักเปล่าครั้งหนึ่ง แล้วก็ล้างน้ำครั้งหนึ่ง แล้วก็ปั่นแทนนะครับ ถ้ามันทำต่อเนื่องไปได้นี่แสดงว่าท่านใส่ตัวน้ำยาซักผ้ามากเกินไป แต่ในกรณีที่ใส่น้ำยาซักผ้ามากๆเนี่ยนะครับ ท่านไปซักครั้งหนึ่งล้างน้ำครั้งหนึ่งก็อาจจะไม่ได้ อาจจะต้องซัก2ครั้ง แล้วก็มาปัดเลยก็ได้นะครับ เพราะว่าฟองบางทีถ้าใส่มากๆฟองมันยังล้างออกไม่หมดนะครับ มันก็ไม่สามารถล้างน้ำหรือปัดได้นะครับ ก็ จริงๆแล้วการซ่อมเครื่องซักผ้าถ้าเราเข้าใจระบบก็คือมัน ไปเสิร์ชตามอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะครับ จริงๆแล้วถ้า เราเข้าใจตรงนี้บางทีเราซ่อมได้หรือโดยไม่จำเป็นต้องไปซื้ออะไรเสียเงินเลยสักบาทนะครับ ขอเพียงเราเข้าใจแค่นั้นเองว่า มันมีหลักการทำงานยังไง วันนี้ก็มาแชร์ประสบการณ์2ประสบการณ์ให้ฟังนะครับ ว่าก็คือ อาการถังเตะเนี่ยก่อนที่ท่านจะเปลี่ยนไอ้สปริงหิ้วถังนะครับ ให้ท่านลองเอาจาระบีมาใส่ตรงข้างบนตรงถังหิ้วก่อน ให้มัน ลื่นๆนะครับ แล้วดูว่าหายหรือเปล่า ต่อให้สปริงท่านมีสนิมเนี่ย โดยความคิดเห็นส่วนตัวผมคิดว่าไม่น่าจะเป็นปัญหา ท่านสามารถเอาสปริงหิ้วถังเนี่ยไปขัดสนิมออก แล้วก็เอาจาระบีลงให้มันลื่น มันก็สามารถใช้งานได้ โอกาสเสียผมว่า สปริงหิ้วถังเนี่ยโอกาสเสียเนี่ยน้อยมากนะครับ ส่วนตัว pressure sensor ที่อยู่ตรงนี้นะครับ ถ้ามันเสียจริงๆมันจะขึ้นเป็น error อีกแบบหนึ่ง เพราะฉะนั้น ก่อนที่ท่านจะคิดว่าถ้าซักได้แต่อาการปั่นแห้งไม่ได้เนี่ย บางทีอาจจะไม่ใช่ตรงนี้ก็ได้นะครับ อาจจะเป็นแค่ว่าท่านใส่ผงซักฟอก มากเกินไปหรือเปล่านะครับ จนฟองเนี่ยมันไปทำให้ เครื่องเข้าใจผิดว่ามันไม่สามารถระบายน้ำได้ มันก็ ไม่ปัดนะครับ เพราะว่ามันคิดว่าน้ำยังค้างอยู่ในถังนะครับ ก็ขอจบวิธีการแก้ไข ซ่อมแซม เครื่องซักผ้านะครับ2อาการ แต่เพียงเท่านี้ครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามและ รับชมครับ